สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับคลิปนี้นะครับแอดได้รวบรวมนำเสนอเงื่อนไขของคะแนนที่ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย มีลุ้นเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายหากวีคที่สามนัดแรกเราประเดิมชัยสวยคว้าสามคะแนนเหนือเกาหลีใต้ได้ โอกาสในการเข้ารอบก็จะมีมากขึ้น ทีมเซอร์เบียอันดับที่เจ็ดจะได้ไปต่อไหมแล้วสาวโดมินิกันกับโปแลนด์น่าจะมีลุ้นหรือเปล่า ลองดูสรุปคะแนนที่น่าจะเป็นไปได้ของทั้งห้าทีม ใครจะมาที่เจ็ด ใครจะมาที่แปด เพื่อที่จะผ่านเข้ารอบต่อไป นัดแรกของวีคที่สามนะครับสาวไทยจะพบกับทีมอันดับสุดท้ายอย่างเกาหลีใต้ ที่ยังไม่ชนะใครเลย ในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนเวลา ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น ทีมไทยน่าจะได้ไปต่อหรือไม่ ลองไปดูกันนะครับ อันดับที่หนึ่งถึงที่หกนะครับไม่น่าจะมีปัญหาในการเข้ารอบแปดทีมสุดท้าย เนื่องจากตุนคะแนนไว้พอสมควรเลย ดังนั้นเรามาดูอันดับที่เจ็ดถึงอันดับที่สิบเอ็ดกันนะครับ กับความเป็นไปได้ของคะแนนที่จะได้ในวีคสุดท้ายนี้ณตอนนี้นะครับอันดับที่เจ็ดเซอร์เบียมีสิบสี่คะแนน ทีมไทยอันดับแปดมีสิบสองคะแนน โปแลนด์ตามมาที่เก้ามีสิบเอ็ดคะแนน โดมินิกันแล้วก็แคนาดามีเก้าคะแนนเป็นลำดับที่สิบแล้วก็สิบเอ็ดตามลำดับ เริ่มจากเซอร์เบียนะครับสี่นัดสุดท้ายจะต้องโคจรมาพบกับเยอรมันในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน หลังจากนั้นก็ต้องเล่นสามนัดรวดในวันที่หนึ่งกรกฎาคมเจอสหรัฐอเมริกาวันที่สองกรกฎาคมเจอแคนาดา และปิดท้ายวันที่สามกรกฎาคมพบทีมนำอย่างญี่ปุ่น ทีมเซอร์เบียมีสิบสี่คะแนนอันดับที่เจ็ด ซึ่งความเป็นไปได้ที่เซอร์เบียน่าจะคว้าหกคะแนนได้จากการเอาชนะเยอรมันแล้วก็แคนาดา ส่วนการที่จะเอาชนะหรือแบ่งแต้มจากสหรัฐอเมริกาแล้วก็ญี่ปุ่นก็คงไม่ง่าย เพราะทีมเซอร์เบียทีมนี้ไม่แข็งแกร่งเหมือนเดิม ในทางกลับกันหากเซอร์เบียฟอร์มไม่เข้าที่ก็มีลุ้นที่จะเสียคะแนนให้เยอรมันได้เช่นกัน แล้วถ้าแพ้ก็ยิ่งเป็นประโยชน์กับทีมไทยมากขึ้น ดังนั้นนัดเจอเยอรมันจะเป็นนัดสำคัญนัดหนึ่งเลยก็ว่าได้ สำหรับเซอร์เบียที่จะชี้ว่าจะได้ไปต่อหรือไม่ คาดว่าน่าจะได้อีกหกคะแนนรวมเป็นยี่สิบคะแนน น่าจะผ่านเข้ารอบ โดมินิกันแล้วก็แคนาดาน่าจะไล่มายากแล้ว ส่วนทีมโปแลนด์นะครับสี่นัดสุดท้ายจะต้องเจอกับอิตาลีในวันที่สามสิบมิถุนายน ช่วงเที่ยงคืนเวลาประเทศไทยนะครับหลังจากนั้นนะครับช่วงเวลา ยี่สิบจุดสามศูนย์ น.ก็ต้องเล่นอีกนัดเจอกับจีน วันที่สองกรกฎาคมเจอกับโดมินิกันแล้วก็ปิดท้ายด้วยวันที่สี่กรกฎาคมพบทีมบัลแกเรียเจ้าบ้านนะครับโปแลนด์มีสิบเอ็ดคะแนนนะครับอันดับที่เก้าโปแลนด์จะเจอเกมหนักๆวันเดียวแข่งสองนัด หากแพ้สองนัดแรกน่าจะเสียศูนย์ก็เป็นไปได้ ความเป็นไปได้ที่น่าจะคว้าสามคะแนนได้จากการเอาชนะเจ้าบ้านบัลแกเรีย ส่วนการที่จะเอาชนะอิตาลีและก็จีนคงลำบาก โปแลนด์ทีมนี้ไม่แข็งแกร่งเท่าไหร่นัก ก็ขอเชียร์ให้โดมินิกันคว้าชัยเหนือโปแลนด์ ทีมไทยก็จะได้เบาใจมากขึ้น ดังนั้นนัดเจอโดมินิกันเป็นนัดที่มีความสำคัญต่อโปแลนด์แล้วก็ทีมไทยเช่นกัน เพราะไม่ว่าใครจะเก็บชัยชนะไปได้ ก็จะตัดแต้มในการที่จะไล่ทีมสาวไทยให้ทัน รอลุ้นกัน แต่คาดว่าน่าจะเป็นไปได้ที่จะได้สามคะแนน รวมเป็นสิบสี่คะแนน น่าจะยากที่จะผ่านเข้ารอบ ทีมโดมินิกันนะครับ สี่นัดสุดท้ายจะต้องเจอกับเจ้าบ้านบัลแกเรียในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน จากนั้นก็เจอสาวไทยในวันที่ สามสิบ มิถุนายน แล้ววันที่ หนึ่ง กรกฎาคมเจอกับจีน ปิดท้ายในวันที่ สอง กรกฎาคมเจอกับโปแลนด์ โดมินิกันมี เก้า คะแนน อันดับที่ สิบ ตามทีมสาวไทยอยู่ สาม คะแนน ต้องเจอเจ้าบ้านบัลแกเรียนัดแรก แล้วก็มีความเป็นไปได้ที่น่าจะคว้า สาม คะแนนจากบัลแกเรีย แต่ถ้าหากพลาดโอกาสผ่านเข้ารอบก็จะเหลือน้อยเต็มที แล้วมาวัดกับทีมสาวไทยแล้วก็โปแลนด์ ยังไงก็ต้องเชียร์สาวไทยผ่านไปให้ได้ เจอจีนคงยากที่จะพลิกชนะ โดมินิกันนะครับการเคลื่อนที่จะช้าเล่นเกมเร็วน่าจะชนะได้ ถ้าแพ้สาวไทยถึงโดมินิกันจะเอาชนะโปแลนด์ได้ก็ไม่น่าจะไล่ทีมไทยได้แล้ว คาดว่าน่าจะได้ไป หก คะแนนรวมเป็น สิบห้า คะแนน ไม่น่าจะผ่านเข้ารอบ ดูจากเกมที่เหลือของแคนาดา สี่ นัดสุดท้าย นัดแรกจะต้องเจอกับตุรกีในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน วันที่ สอง กรกฎาคมเจอเซอร์เบีย แล้วในวันที่ สาม กรกฎาคมเจอกับเยอรมัน วันสุดท้ายในวันที่ สี่ กรกฎาคมเจอกับเนเธอร์แลนด์ แคนาดามี เก้า คะแนน อันดับที่ สิบเอ็ด ตามทีมสาวไทยอยู่ สาม คะแนนเช่นกัน ไม่น่าผ่านตุรกีและก็เซอร์เบียได้ ยิ่งเป็นนัดที่เจอเซอร์เบีย ทีมเซอร์เบียไม่น่าจะยอมแน่ เพื่อต้องการเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้าย หากแพ้ สอง นัดแรกหนทางเข้ารอบก็คงปิดลงทันที ความเป็นไปได้ที่น่าจะคว้า สาม หรืออาจจะเป็น หก คะแนนก็มี เพราะเยอรมันและก็เนเธอร์แลนด์ผลงานด้อยกว่าแคนาดา คาดว่าน่าจะเก็บได้อีก หก คะแนน รวมเป็น สิบห้า คะแนน ตกรอบเช่นกัน ทีมสาวไทยนะครับกับเกมที่เหลือ สี่ นัดสุดท้าย นัดแรกนะครับต้องเจอกับเกาหลีใต้ในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน วันที่ สามสิบ มิถุนายนเจอกับโดมินิกัน แล้วในวันที่ สอง กรกฎาคมเจอกับบราซิล สุดท้ายวันที่ สาม กรกฎาคมเจอกับอิตาลี ทีมสาวไทยมี สิบสอง คะแนนมาอันดับที่ แปด นำโปแลนด์อยู่ หนึ่ง คะแนน นำโดมินิกันแล้วก็แคนาดาอยู่ สาม คะแนน สาวไทยนะครับไม่ต้องไปสนใจการแข่งขันคู่อื่นเลย หากเราผ่านเกาหลีใต้กับโดมินิกันใน สอง นัดแรกได้ นัดที่เหลือเจอกับบราซิลแล้วก็อิตาลีเผลอๆไม่ต้องลุ้นเลย เพราะทีมคู่แข่งที่จะลุ้นเข้ารอบส่วนใหญ่นะครับ เจองานไม่ได้เบาเลย แล้วก็ต้องชนะ สาม จาก สี่ นัด จากตารางข้างต้น นอกจากจะมีผลการแข่งขันที่พลิกล็อกถล่มทลายจริงๆดังนั้นนัดแรกของการแข่งขันวีคที่สามนัดแรกที่จะต้องพบกับเกาหลีใต้ ถือเป็นบันไดขั้นแรกในการที่ทีมสาวไทยจะผ่านเข้ารอบ สาวไทยจะต้องคว้าสามคะแนนเท่านั้น เพื่อให้โมเมนตัมมาทางทีมของเรา เพราะสามทีมคู่แข่งเจอเกมหนักกว่าเราเยอะ เชื่อว่าทีมสาวไทยน่าจะคว้าหกคะแนนแรก แล้วก็น่าจะต้านบราซิลกับอิตาลียาก คาดว่าคะแนนรวมทั้งหมดน่าจะเป็นสิบแปดคะแนน หกคะแนนล้ำค่าที่ได้มานั้น จะส่งผลให้ทีมสาวไทยเข้ารอบแปดทีมสุดท้าย ไปอย่างสวยสดงดงามแล้วล่ะครับ วีคสุดท้ายในรอบแรกนี้ก็หวังว่าทีมสาวไทยจะได้ตัว middle blocker อย่างหัตถยา แล้วก็ลิเบโรอย่างสุภัตรากลับมาร่วมทีม แล้วก็น่าจะหายจากอาการป่วยแล้ว เพราะทั้งสองผู้เล่นนี้ถือเป็นผู้เล่นหลักที่จะช่วยบล็อกแล้วก็ขุดบอลสกัดการทำคะแนนของคู่แข่งได้อย่างมีประสิทธิภาพ อย่างไรก็ตามวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน เวลา ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น รอเชียร์ได้เลย แล้วก็หวังว่าสาวไทยจะประเดิมคว้า สาม คะแนน เพื่อกลุยทางเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายต่อไป